โดดเด่นมาแต่ไกล C สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้ใช่ไหมที่คู่ควร วันนี้นะครับ เอมาพร้อมกับเจ้า Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างครับ C สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้นะครับ เอ เอ็ม จี เลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แท้จากโรงงานเลย ไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System นะฮะ รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียว มาดูกันในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะครับ ล้อของเขานะครับขนาดขอบอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะฮะ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเตะเปิดแบบนี้ได้เลย เก็บสัมภาระนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลย เบาะทางด้านหลังของเขาสามารถพับเก็บได้ด้วยนะฮะ เรียกว่าสามารถบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีแดงนะครับ Bangor Red มาพร้อมกับเบาะนะครับ สามารถปรับ memory ได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีปุ่ม Paddle Shift นะครับ Cruise Control นะฮะ บนพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลย เกียร์คันนี้นะครับให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ เจ็ด สปีด มีปุ่ม dynamic ปรับเลือกโหมดการขับขี่ต่างๆได้เลยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับซันรูฟด้วยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับทำแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ากันเลยสำหรับใครนะครับที่ยังกังวลเรื่องการซื้อรถมือสองนะครับ มั่นใจหายห่วงได้เพราะว่าเรามีใบ Certificate นะครับจาก วัน ทู Car นะครับจะเป็นใบ Inspection นะคะสามารถมั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถที่เราหายห่วงแน่นอนครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด ไมล์ของเขานะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับปี สิบหก นี้นะฮะใครสนใจนะครับ เราขายเพียง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถ walk in หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่โชว์รูม Big Apple Car ของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ